เติมลมยางผิดชีวิตเปลี่ยน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ารถเราควรเติมลมยางเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ รถยนต์แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีค่าแรงดันลมยางที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าหากว่าเป็นรถเก๋งเนี่ยตามมาตรฐานจะอยู่ที่ 30-32 ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะคะ หรือว่าเรียกหน่วยง่ายๆเป็น PSI นั่นเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ในส่วนของล้อหน้าและล้อหลังเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันได้นะคะ ขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่เราบรรทุกนะคะ หรือว่าสัมภาระที่เราขนมานั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าเราขับรถคนเดียวเป็นส่วนใหญ่นะคะ เราอาจจะเติมลมยางด้วยแรงดัน 32 PSI ตามมาตรฐานค่ะ แต่ถ้าหากว่ารถเรานะคะบรรทุกผู้โดยสารประมาณ 5 คนนะคะ หรือว่าแบบ มีสัมภาระเพิ่มเติมนะคะ ก็แนะนำให้เพิ่มแรงดันลมยางล้อหน้าเป็น 33-35 PSI ค่ะ และล้อหลังนะคะให้เพิ่มเป็น 37-39 PSI เพื่อรองรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองค่ะ ส่วนรถกระบะนะคะ โดยปกติจะต้องเติมลมยางมากกว่ารถเก๋งทั่วไปค่ะ ในกรณีที่ไม่มีสิ่งของที่ต้องบรรทุกนะคะ ก็ควรที่จะมีแรงดันอยู่ที่ 36-38 PSI ค่ะ และล้อหลังนะคะจะอยู่ที่ 40-42 PSI นั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่ารถของเรานะคะบรรทุกของหนัก ให้เพิ่มลมยางล้อหลังขึ้นเป็น 49-51 PSI ค่ะ เพื่อป้องกันยางระเบิดเมื่อขับรถเร็วนั่นเองค่ะ วิธีสังเกตง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่รู้ว่ารถเราควรเติมลมยางเท่าไหร่นะคะ ให้มาดูที่ ด้านข้างนะคะ รถยนต์ทุกคันนะคะ ก็จะมีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของแรงดันลมยางนะคะ แปะไว้บริเวณด้านในของฝั่งคนขับนะคะ หรือว่าใกล้ๆกับขอบประตูนะคะ ยกตัวอย่างคันนี้นะคะ เขาก็จะมีคำแนะนำนะคะว่า ล้อหน้านะคะ ควรจะเติมลมยางที่ 33 PSI และล้อหลังอยู่ที่ 30 PSI นั่นเองค่ะ แล้วถ้าหากว่าเราเติมลมยางไม่พอดีจะส่งผลเสียอย่างไรบ้าง ถ้าหากว่าเราเติมลมยางน้อยเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ยางอ่อนค่ะ ยิ่งยางอ่อนเนี่ยก็ยิ่งต้องรับน้ำหนักมากขึ้นนะคะ เวลาที่เราใช้งานมากๆเนี่ยก็จะทำให้อายุของยางสั้นลงค่ะ เกิดปัญหาแก้มยางฉีกขาดนะคะ เสื่อมสภาพหรือว่าสึกหรอได้ง่าย อีกทั้งการเติมลมยางอ่อนๆเนี่ยก็ยังทำให้เปลืองน้ำมันมากๆอีกด้วยค่ะ ถ้าหากว่าเราเติมลมยางมากเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้โครงยางลื่นไถลค่ะทำให้รถเนี่ยเกาะถนนไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็ช่วงล่างแข็งกระด้างมากๆเลยค่ะ ยางเนี่ยก็จะสามารถระเบิดได้ง่ายนะคะ เพราะว่าได้รับแรงกระแทกที่มากเกินไปเวลาเราขับขี่นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยก็อย่าเผลอละเลยสิ่งสำคัญเรื่องของลมยางนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เป็นเรื่องที่เราสามารถปรับแก้ไขแล้วก็เช็คได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แม้แต่ผู้หญิงก็ทำได้นะคะ แถมยังทำให้เราปลอดภัยทุกการเดินทางด้วยนะคะ แต่ถ้าหากว่าทำไม่ได้จริงๆนะคะ ก็อย่าลืมว่ายังมีศูนย์บริการโตโยต้านครปฐมนะคะ ที่พร้อมดูแลแล้วก็ใส่ใจลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สำหรับลูกค้าโตโยต้านครปฐมนะคะ สามารถติดต่อศูนย์บริการได้ด้วยช่องทางง่ายๆค่ะ เพราะว่าเรามีช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไว้คอยอำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ค่ะ หรือว่า LINE Official นะคะ ก็สามารถแจ้งปัญหาการใช้รถที่ช่องทางตามนี้ได้เลยค่ะ รวมถึงติดตามโปรโมชั่นและข่าวสารประชาสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ